ยินดีต้อนรับ คณะศึกษาดูงานผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเมืองปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง บริหารงานโดย นายสราวุฒิศรีประภา ผู้อำนวยการโรงเรียนรับผิดชอบงานบริหารงานงบประมาณ นายวัฒนากรต่อสอน รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบงานบริหารงานบุคคล นายณัฐวุฒิใจแน่น รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบงานบริหารงานทั่วไป นายประสงค์สกุลทรง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนรับผิดชอบงานบริหารงานวิชาการ ข้อมูลพื้นฐานทั่วไป ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุงตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งบ้านยางตลาด ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สองร้อย ตารางวาก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่สิบห้า คน มีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน โดยมีบุคลากรครูจัดการเรียนการสอนสอนเป็นสายชั้นดังนี้ สายชั้นอนุบาล สายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สายชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผลงานสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัย ที่เป็นเลิศรางวัล ชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน สพทไทยฮอนด้าวิ่ง สามสิบเอ็ด คาสามัคคีปีที่ สิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง ได้ดำเนินกิจกรรมสัปดาห์วันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุงมีผลงานประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับคุณธรรมต้นแบบ ห้า โรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นระดับเงิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับโล่รางวัลต่างๆอีกมากมาย ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา นายสราวุฒิศรีประภาผู้อำนวยการโรงเรียนพินิจราษฎร์บำรุง ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ด้านวิชาการเนื่องในวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเป็นผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านบริหารจัดการระดับดีมาก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บริหารที่ได้รับรางวัลครุชน คนคุณธรรม ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวัฒนากรต่อซอน รองผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ด้านนวัตกรรม เนื่องในวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลโล่รางวัลชนะเลิศประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติ ที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนการสอนสอน เชิงรุกสอดคล้องกับทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณัฐวุฒิใจแน่น รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นด้านนวัตกรรม เนื่องในวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประสงค์สกุลทรง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ เนื่องในวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ โอเพคอวอร์ดระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ ได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัลคนดีศรีการศิลป์ เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ ผลงานครู นาง Wuchinee Surith ได้รับรางวัลโล่รางวัล ชนะเลิศประเภทครูผู้สอน ระดับปฐมวัยในการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติ ที่เป็นเลิศการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกสอดคล้องกับทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาง Wuchinee Surith ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัย ครูผู้สอน ตามผลการคัดเลือกสรรหาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาง Wuchinee Surith ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาปฐมวัยระดับจังหวัดด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับครูผู้สอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวรินนาภูเต้านินได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านบริหารจัดการสพทโอเพคอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูดีเด่นเนื่องในวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ นางสาวอาภรณ์พืชหมอได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางวนิดาภูบุญลาภได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางพรทิพย์เวียงปฏิได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย นางจิรนันท์กุลชโมรินได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นายปิยฉัตรสวรรยาพานิชได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา นายธวัชชัยสุภาพันธ์ได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวอรุณีสุวรรณศรีได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นางวันเพ็ญเทสารินได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางรัศมีพวงเพชรได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผลงานนักเรียน เด็กชายปณวิทย์ประวสารได้รับรางวัลการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานนักเรียนงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน หก รายการดังต่อไปนี้ ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ป หนึ่งถึงสาม ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ป สี่ถึงหก ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ป หนึ่งถึงหก ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ป สี่ถึงหก ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรม Impromptu Speech ป สี่ถึงหก ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา ป หนึ่งถึงหก ผลงานนักเรียนงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สรุปชนะเลิศ หก รายการ สิบเก้า เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง ผลการสอบเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษ ในระดับชั้นม หนึ่ง ดังนี้ โครงการห้องเรียนพิเศษ การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร กระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program เอ็ม อี พี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ ตามโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ที เอส เอ็ม โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาการคอมพิวเตอร์ ซี เอส โรงเรียนอนุกูลนารี โครงการนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ด้านวิชาการโรงเรียนอนุกูลนารี โครงการห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี โรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร โครงการนักกีฬาฟุตบอลที่ผ่านการคัดเลือก โรงเรียนกีฬาเทศบาลสองวัดสว่าง คงคา รางวัลสวดมนต์หมู่สรรเสริญ พระรัตนตรัยทำนองสรพัญยักษ์ ประเภททีมชาย ห้า คนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเหรียญทอง เป็นตัวแทน สาม ทีมของจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าแข่งขันต่อในระดับภาคก่อนวันวิสาขบูชา ประเภททีมหญิง ห้า คน ได้รับรางวัลชมเชยเหรียญทอง Best Practice ระดับปฐมวัยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ด้วยสื่อเทคโนโลยีมัลติมีเดียทัชสกรีน เพื่อส่งเสริมทักษะทางภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย เทคโนโลยีมัลติมีเดียทัชสกรีน เพื่อส่งเสริมทักษะทางภาษามีเนื้อหาทั้งหมด เจ็ด เมนูดังต่อไปนี้เมนูที่ หนึ่ง สนุกกับภาษา เมนูที่ สอง สื่อการเรียนรู้ตามหน่วย เมนูที่ สาม บัตรคำพื้นฐาน เมนูที่ สี่ เพลงคาราโอเกะ เมนูที่ ห้า นิทาน เมนูที่ หก เกมฝึกทักษะ เมนูที่ เจ็ด สนุกระบายสี ขอขอบพระคุณครับ